สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นะครับ ผู้ที่มาเล่นบาสครับ ให้พี่แนะนำตัวหน่อยครับ
พี่ชื่อโน้ตนะครับ อยู่ไอทีครับ
ชื่อเฟิร์สอยู่ไอทีครับ ครับ แล้วทำไมพี่ถึงชอบเล่นกีฬาบาสนะครับ
ก็กีฬาบาสก็สนุกสนานดีครับทำให้ร่างกายแข็งแรง
ทำให้ร่างกายแข็งแรง
สาวๆเต็มด้วยครับ สาวๆเต็มด้วยครับ สาวๆเต็มด้วยครับ
ก็พี่มาเล่นบ่อยแค่ไหนครับ
ปกติก็เล่นทุกวันนะครับ ถ้าฝนตกก็คือจะไม่เล่น
อ๋อเฉพาะวันที่ฝนตก ว่าไงเฟิร์ส
เหมือนกันเลยครับ
เหมือนกัน
ตามนั้นครับ
ครับขอบคุณมากครับ ครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มาเล่นบาสอีกคนหนึ่งนะครับ พี่ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมชื่อจตุพรคำแท้ชื่อเล่นชื่ออาร์ตครับ
ครับทำไมพี่ถึงชอบเล่นกีฬาบาสครับ
พี่คิดว่า กีฬาบาสทำให้ตัวสูงขึ้นนะครับ
ทำให้ตัวสุด
ยังเห็นได้ชัดเลยครับ
อ๋อครับ แล้วก็พี่มาเล่นบาสบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ทุกวันนะครับ
ครับ แล้วพี่มีอะไรจะฝากถึงคนที่เล่นบาสหรืออยากจะเล่นบาสบ้างครับ
ก็การเล่นบาสก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เพิ่มความสุขให้กับตัวเองด้วยนะครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์นักกีฬาเล่นบาสนะครับ ช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ก็ชื่อบอสนะครับนริพัฒน์คุณไพศาลครับ
ครับ บอสทำไมถึงชอบมาเล่นบาสครับ
มันตั้งแต่เด็กแล้วครับ เล่นตั้งแต่เด็กๆใช่ใช่
ตั้งแต่เด็ก อ๋อ เป็นกีฬาที่ชอบมาตั้งแต่เด็กแล้ว อ๋อ แล้วมาเล่นบ่อยแค่ไหนครับที่นี่
ถ้าหากว่าอยู่ที่นี่ก็ แทบจะทุกวันนะครับ
แทบจะทุกวัน
ใช่ใช่
ก็ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาบาส
มันเท่อะเห็นเวลาเขาโดดชูตเนี่ย เท่เวลาชูตลงเนี่ยสาวกรี๊ดนี่เท่ที่สุดแล้วเท่เวลาชูตลงเนี่ยสาวกรี๊ดนี่เท่ที่สุดแล้วเท่เวลาชูตลงเนี่ยสาวกรี๊ดนี่เท่ที่สุดแล้ว
ถามกรีดด้วย แล้วก็มีอะไรจะฝากถึงคนที่ชอบเล่นบาสหรืออยากจะเล่นบาสบ้าง
ก็กีฬาบาสไม่ยากครับเล่นได้ทุกคน
เล่นง่าย
ถ้าเกิดว่า คือจริงๆเห็นนักกีฬาบาสแต่ละคนเนี่ยหน้าตาอย่างนี้ไม่ดุร้ายครับ
ๆอ๋อไม่ดูละ
มาเล่นไว้ได้มาแบบ ลองเล่นได้
ครับ แล้วมีเคล็ดลับอะไรจะฝากเพื่อนๆที่อยากเล่นบาส
พื้นฐานสำคัญที่สุดครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ครับผม
ค่ะ ค่ะวันนี้เราก็มาเจอกับน้องที่ เล่นบาสนะคะเดี๋ยวเราจะมาสัมภาษณ์น้องกันค่ะ น้องชื่ออะไรคะ
ชื่อธีรวิทย์ปริยาศักดิ์ครับชื่อเล่นชื่อเปิ้ลครับ
ครับ แล้วทำไมน้องเปิ้ลถึงชอบเล่นกีฬาบาสล่ะครับ
อ๋อก็เพราะว่าหนึ่งคือได้ออกกำลังกายครับ แล้วสองก็คือเป็นกีฬาที่สนุกแล้วก็ผมชอบด้วยครับ
แล้วน้องเปิ้ลเริ่มเล่นบาสตั้งแต่เมื่อไหร่คะ
เล่นบาสตั้งแต่มัธยมต้นนะครับ ตั้งแต่เราอยู่โรงเรียนเก่าแล้วครับ
มีเคล็ดลับอะไรจะบอกเพื่อนๆที่ชอบเล่นบาสบ้างไหม
ก็ เคล็ดลับมันก็ไม่มีครับอยู่ที่เราครับ ถ้าเกิดเราชอบกีฬาอะไรแล้วก็ไปเล่นกีฬาสิ่งนั้นเพื่อออกกำลังกายครับ รักษาสุขภาพร่างกายเราด้วยครับ
ครับผม
ก็ วันนี้เราก็สัมภาษณ์น้องเป้ยเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสัมภาษณ์ผู้ที่มาเล่นบาสครับเชิญแนะนำตัวหน่อยครับ
ผมนายกินรงค์จิตรักครับชื่อเล่นชื่อโน้ตครับ
อยู่สาขานะครับ
ไอทีครับ
ครับ แล้วทำไมคุณกิตณรงค์นี่ถึงมาเล่นบาสครับ
เป็นการออกกำลังกายที่ดีชนิดหนึ่งครับ
อ๋อแล้วก็มาเล่นบ่อยแค่ไหนครับ
อาทิตย์ละ2-3 วันครับ
อาทิตย์ละ2 วันอ๋อแล้วมีอะไรจะฝากถึงคนที่มาเล่นบาสบ้างครับ
ก็ บาสก็ดีนะครับ ออกกำลังกายเผาผลาญทำให้ไม่อ้วน
ครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะ วันนี้เราก็มาสัมภาษณ์น้องที่ชอบเล่นกีฬาบาสอีกหนึ่งคนนะคะ ก็ให้น้อง แนะนำตัวเองก่อนค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเบสครับชื่อเบส เรียนอยู่ สาขาไอทีครับ ชั้นปีที่3ครับ ครับผม
ค่ะ ไม่ทราบว่าน้องเบสเล่นบาสมานานยังคะ
ก็ประมาณม.1 ครับ
ตั้งแต่ม.1 นะคะ ทำไมถึงชอบเล่นกีฬาบาสอะคะ
ก็ เพื่อนชวนเล่นก็เลยเล่น
เล่นบาสบ่อยแค่ไหนครับ
ก็ เวลาว่างครับว่างมา
ว่างเมื่อไหร่ก็มานะครับ แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรในการเล่นบาสบ้างครับ
ก็ ไม่ค่อยมีครับก็
ไม่มีเล่นธรรมดาเล่นสนุกกับเพื่อนอะไรแบบนี้
เล่นธรรมดาครับ สนุกกับเพื่อน
ครับ แล้วก็ มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนที่อยากจะเล่นบาสหรือว่าชอบเล่นกีฬาบาสเหมือนกันบ้างครับ
ก็อยากให้เล่นด้วยกันครับ ประมาณเย็นๆนี้ก็คนเล่นเยอะครับก็อยากให้เล่นด้วยกันครับ
ครับผม
ก็เราได้รับเคล็ดลับดีๆจากน้องเบสแล้วนะคะ ก็ขอสัมภาษณ์น้องเบสเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
เราก็มาเจอกับผู้ที่หลงใหลในกีฬาบาสอีก2คนนะคะ เดี๋ยวเราจะให้เขาแนะนำตัวกันก่อนค่ะ
ครับผมชื่อโมครับ อยู่อกครับ
ชื่อต้อมครับอยู่อกเหมือนกัน
ไม่ทราบว่าโมกับต้อมเล่นบาสกันนานยังคะ
ก็
นานครับ
เล่นมาตั้งแต่ม.3
เล่นม.2 ครับ
ทำไมถึงชอบกีฬาบาส
ผมชอบ คือส่วนตัวครับผม ชอบอยู่แล้วครับเป็นแบบ เป็นกีฬาที่แบบ คนอื่นเขาไม่ค่อยเล่นกัน มันโดดเด่นนะผมแบบผมเลยชอบแบบ
ผมก็ เมื่อก่อนไม่ ก็เล่นตามเพื่อนครับแล้วก็สนุกดีก็เลยเล่นมาเรื่อยๆ
ตอนแรกๆเริ่มเล่นจากเล่นกับเพื่อนก่อนอะไรแบบนี้ แล้วก็ มาเล่นที่นี่บ่อยแค่ไหน
เล่น
ก็ทุกวันนะครับ
ทุกวันครับยกเว้นฝนตก
อ๋อจะเป็นวันที่ฝนตก
ครับผม
แล้วก็มีเคล็ดลับอะไรในการเล่นบาสนะครับ
ฝึกฝนบ่อย
อ๋อให้ฝึกฝนบ่อยๆนะครับ แล้วก็มีอะไรจะฝากถึงเพื่อนๆนะครับ ที่ชอบเล่นบาสเหมือนกันหรือว่าเชิญชวนให้เพื่อนมาเล่นบาสกัน
ก็อยากให้ เพื่อนๆทุกคนนะมาเล่นบาสกันเยอะๆครับ เพราะบาสเนี่ยคนมันเล่นน้อย นะ
แล้ว
เล่นน้อยแล้ว
ก็มา เล่นบ่อยๆครับ ช่วยกัน ออกกำลังกายด้วยครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วก็ได้เคล็ดลับดีๆกับทั้งสองคนไปแล้วนะคะ ก็วันนี้ขอสัมภาษณ์เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ